สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะในคลิปนี้ก็จะมาดูในสูตร 3 ตัวนะครับสถิตินะครับก็ทั้งหมดเนี้ยนะครับก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะทั้ง 3 สูตรเลย ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับนั่นแหละนะครับในงวดที่แล้วก็ตัดไม่เข้านะครั้งก่อนยังตัดเข้าบนล่างเลย 2 สูตรนี้เข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปรุงกันไปแล้วกันนะครับก็จะมาตามในทั้ง 3 สูตรนี้นะครับสูตร 3 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตร 3 2 สูตร 5 2 สูตร 1 9 3 3 สูตรนี้นะครับผลในงวดที่แล้วนะฮะก็ออกไปนะครับในที่ ก็เดี๋ยวชุดสรุปเนาะได้ดูกันใน นะครับคลิปถัดไปแล้วกันนะครับก็งวดที่แล้วเน้น4นะเสียดายให้ไป40ออกมา41นะเน้นๆเลยแต่41ในคลิปก็มีให้อยู่นะครับแต่อยู่ในบ้านนี้ก็เสียดายนะครับเนาะ40ออกมา41นะครับงวดก่อน3คู่เน้นๆเลยนะครับ ก็ทั้ง3สูตรนะสูตรนี้5 7 4 1สูตรนี้ก็ไม่เข้าเลยนะก็มี7แต่ก็ไปในหลัก ร้อยนะครับ5 7 4 1นี่ในงวดที่แล้วตัดเข้าบนล่างเลยเนาะ ล่าสุดผ่อนกับว่ามีจอยนะมีแค่4นี่ครับเนาะมาดูนะครับทั้ง3สูตรนี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเริ่ม สูตรแรกเลยนะครับก็เป็นในที่ ในสูตร32นะครับก็จะนำนะฮะในที่ใน งวดที่แล้วนะครับมาทั้ง6ตัวเลยเนาะก็จะเป็นในที่90 5 7 4 1 9 0 5 7 4 1 9 0 5 7 4 1นะครับหาในที่ในหลักร้อยนะครับในสูตร32นะก็จะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่8หลักแสนนะครับขออภัยเหมือนงวดที่แล้วนะหลักหมื่นคูณ9 2หลักเท่านี้นะครับ8 9เป็น72 0คูณอะไรได้0นะจับบวกกัน2บวกกับ0ได้2สูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับก็จะเป็นใน3นะครับส่วนในที่ในหลัก10นะครับก็จะนำในที่ในหลักแสนนะฮะคูณ2หลักหมื่นคูณ3 9 2เป็น18นะครับ0คูณ3ได้0 8บวกกันกับ0นะฮะก็จะเป็นที่ใน8นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น9ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักแสนนะครับคูณด้วย6นะครับหลักหน่วยคูณด้วย9นะครับ6 9เป็น54นะครับ1 9ได้9นะครับจะบวกกันก็จะเป็นในที่4บวก9เป็น13นะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น4นะครับก็จะได้นะครับในที่ ในสูตร32นะฮะสูตร32ในหลัก ร้อยนะครับก็จะเป็นในที่2กับ3 หลัก10 8กับ9หลักหน่วยเป็น3แล้วก็4นะฮะ แต่ที่แน่สูตรนี้ในหลักร้อยหลัก10มักมาเลขเด่นงวดก่อนก็0กับ1ชนใน1นะครับเนาะเนี่ยหลักร้อยหลัก10เลขเด่นเข้าดีนะฮะ เข้าบ่อยเข้าบ่อยนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตร52นะครับสูตร52ใน ผลในงวดที่แล้วเนาะก็ออกไปนะครับในที่90 5741นะเลขออกงามเนาะ90 5741นะครับแต่57นี่หวยไทยออกยากๆเนาะ57 54นะครับ41หาในหลักร้อยนะครับเราก็จะนำนะในที่ในหลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่9หลักร้อยคูณ8หลักหน่วยคูณ8 59เป็น45นะครับ87นะฮะ8คูณ7เป็น56นะครับ4คูณ8เป็น32เนาะ จะบวกกันนะครับ5บวกกันกับ6เป็น11 1บวกกับ2ได้นะครับในที่ใน3นะฮะ ส่วนนะครับก็จะเพิ่มแต้มนะ3เพิ่มไปเป็น4ได้แล้วในหลัก10นะครับเนาะส่วนในได้แล้วในหลักหน่วยส่วนในหลัก10เนี่ยหลักแสน หลักหมื่นคูณ2นะฮะหลักพันคูณ2กับ3หลักร้อยคูณ8หลัก10คูณ5นะครับเรา59เป็น45 0คูณอะไรก็ได้0นะครับ52เป็น10 53เป็น15นะครับ7คูณ8เป็น56 45เป็น20 5บวก5เป็น10นะฮะตรงนี้เป็น6เนาะ6ลดแต้มไปก็จะเป็น5นะครับก็ได้แล้วในหลัก10นะฮะ6กับ5ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักแสนนะครับคูณด้วย9นะครับหลักร้อยคูณด้วย2กับ5หลัก10คูณด้วย5นะครับหลักหน่วยคูณด้วย5แล้วก็ดึงลงมาก็คือ1นะครับ9 9 8 11นะครับ72เป็น14นะครับ75 35 45เป็น20นะฮะ15ได้5นะครับก็จะเป็นที่ใน5บวก5เป็น10 1บวกกันกับ4เป็น5เนาะ5บวกกันกับ1เป็น6ส่วนเพิ่มแต้มไปเป็น7นะครับสูตร52นะฮะสูตรนี้ หลักร้อยนะครับเป็น3กับ4หลัก10เป็น5กับ6เนาะแล้วก็หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน6แล้วก็7นะครับสลับในสูตรนี้นะฮะผ่านไป2สูตรแล้วต่อไปก็จะเป็นในสูตรสุดท้ายนะฮะสูตรที่3นะสูตร192นะสูตรนี้ก็3ตัวก็เคยเข้านะสูตรนี้นะครับผลในงวดที่แล้วนะก็จะเป็นในที่ใน90 5741นะครับ ก็ใครอยากได้ในสูตรใหม่นี่ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะสูตร3ตัวนะครับ มันช่วงมันเข้ามันก็เข้าต่อนะสูตรนี้ หาในหลักร้อยนะครับในสูตรนี้ก็จะนำนะครับในที่หลักหมื่นคูณด้วย3หลักพันคูณด้วย4นะครับหลัก10คูณด้วย2 0คูณ3ได้0 5 4 20นะครับ4 2เป็น8 0บวกกับ0นะฮะตรงนี้เป็น8นะ0บวกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น9ส่วนในหลัก10นะครับก็จะนำในหลักแสนคูณ2หมื่นคูณ2พันคูณ5 100 3กับ5หลัก10คูณด้วย2นะครับเนาะก็จะจับมาคูณกันนะฮะ9 2เป็น18 0คูณอะไรได้0 5 5เป็น25นะครับ3 7เป็น21 7 5 35นะครับ4 2เป็น8ก็จะบวกกัน5บวก5เป็น10นะครับ8บวกกันกับ1เป็น9 9บวกกับนะครับ8เป็น17นะฮะลดแต้มไปเป็น6ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักแสนหลักร้อย หลัก10 5กับ8หลักหน่วยคูณด้วย8 9 9 8 11นะ7 5 35 4 5 20นะฮะ4คูณ8เป็น32 1 8ได้8จะบวกกัน2บวกกับ8เป็น0นะฮะ1บวกกันกับ5เป็น6เพิ่มแต้มไปเป็น7นะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้0192นะฮะเนาะก็หลักร้อยก็จะเป็นที่ใน8 9หลัก10เป็น6กับ7หลักหน่วยก็จะเป็นที่ใน6กับ7เหมือนกันนะในงวดที่แล้วก็ชน90นะ แสดงว่ามันชนแบบนี้มันไม่น่าจะมาเลขเด่นเนาะ <laughs> หรือว่ามันจะมานะครับเนาะถ้าถามว่าชอบในสูตรไหนนะครับ ชอบในสูตรไหนสูตรที่ หลักร้อยหลักสิบเมื่อกี้เข้าบ่อยๆสูตร32นะครับ เนี่ยหลักร้อยหลักสิบมักมาเลขเด่นนะครับ ก็เดี๋ยวจับ3ตัวให้นะครับในสูตรนี้เนาะ จับ3ตัวให้สูตรแล้วกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน2 2 8 3 2 8 4 2 9 3 2 9 4 3 8 3 3 8 4 3 9 3 3 9 4นะครับสำหรับในสูตร32นะก็อย่าลืมนำไปตัดแล้วกันเพราะว่างวดที่แล้วมันมานะครับถ้าตัด2ตัวไม่เข้าก็เอาเน้นๆในหลักร้อยหลัก10แล้วกันนะฮะมาจับเป็นเลขเด่นนะครับเพราะว่าเข้าบ่อยนะเข้าบ่อย ก็หลายงวดแล้วเนาะที่ยัง ไม่หลุดเลยหลักร้อยหลักสิบ งวดนี้หวยลาวต้องซื้อเด่น2 3 8 9นะนี่ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะฮะสูตร3ตัวแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ